อ่ะเรามากันที่ไซนะฮะอาจจะไม่ได้อ่านข่าวเข้ามานานแล้วนะครับถ้าเราพูดถึงศิลปินอย่างกังนัมสไตล์อย่างไซหรือว่าพัคแจซังนะฮะแรปเปอร์หน้าเสียขายดีของแดนกิมจิล่าสุดนะครับได้ฉลองความสำเร็จนะฮะยอดวิวบน YouTube นะครับเป็นปรากฏการณ์นะครับทั่วโลกอย่างกังนัมสไตล์เนี่ยที่เรารู้กันเนี่ยทะลุ 4,300 ล้านครั้งหลังจากปล่อยออกมาเกือบ 10 ปีนะฮะนับตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมปี 2012 สำหรับการฟังเพลงจังหวะคึกคักกับท่าเต้นเรียกอะไรม้าอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ม้าห่อใช่ไหมนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของเพลงนี้ที่สร้างชื่อกับเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถิติโลกนะฮะคลิปที่มียอดไลค์สูงสุดบน YouTube ในปี 2012 เป็นคลิปแรกนะฮะที่มียอดวิวทะลุหลักพันล้านคว้ารางวัลศิลปินมิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยมจาก MTV ยุโรปส่งผลให้ไซเองนะครับเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกที่ได้ก้าวขึ้นคว้ารองแชมป์ชาร์ตบิลบอร์ด Hot 100 ซึ่งถือว่าเป็นชาร์ตใหญ่ที่เป็นกระแสเพลงหลักของสหรัฐอเมริกานะครับโดยปัจจุบันฮะกังนัมสไตล์คือคลิปวิดีโอบน YouTube นะที่มียอดวิวมากที่สุดเป็นอันดับ 11 ของโลกครับ นี่
ผ่านไปกี่สิบปีนะคะก็ยังฮอตอยู่เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
นี่